รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกบ้านเลยนะคะ เจอกับน้องมิ้นที่ไหนต้องเจอกับรถหล่อเฟี้ยวที่นั่น และก็นี่มัสคอตคู่ใจนะคะ วันนี้นะคะใครที่เห็นคลิปน้องมิ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยด้วยนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าที่ดูคลิปมิ้นนะ เป็นลูกค้าที่น่ารักทุกครอบครัวเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีลูกค้าในวันนี้นะคะ ก็จะไม่มีรถสวยๆให้น้องมิ้นได้แต่งรีวิวแบบนี้นะคะ น้องมิ้นก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้ค่ะบอกเลยว่าคันนี้หล่อแน่ๆ และที่สำคัญจอ 13 นิ้วตัวแรงสุดตัวท็อปสุดจะเจ๋งแค่ไหน ดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ ไปค่ะ ชาดาและที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี่คือเจ้ารถ Xpander Cross นะคะ ปี 2023 เป็นรถ 7 ที่นั่งขนาดเครื่อง 1.5 เบนซินของเรานั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 946,000 บาทค่ะสำหรับสีเทาดำสวยๆ แบบนี้ ต้องขอบคุณพี่โจแล้วก็พี่อ้อมนะคะ แล้วก็คุณแม่มากๆเลย ลูกค้านะคะเป็น FC ที่อยู่บางนาเลยนะ แต่ขับรถมาดูรถแล้วก็ซื้อสดนะคะคันนี้ ไม่ต้องทำสัญญาใดๆค่ะ ลูกค้ามาถึงปุ๊บโอนเงินมัดจำพร้อมโอนเงินแต่งภายในวันนั้นเลย แล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าคันนี้พี่โจจัดหนักแค่ไหนแต่บอกเลยว่าด้านในคันนี้ลูกค้านะคะ ติดตั้งจอนะคะอัปเกรดหรือซื้อเพิ่มนะคะ จอ 13 นิ้วเป็นตัวสเปคแรงที่สุดนะในตอนนี้เลยนะคะ ก็เริ่มต้นค่ะสำหรับคันนี้ค่ะพี่โจดีไซน์นะคะ โลโก้ด้านบนค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยว่าชอบสีอะไรนะคะ นี่คือสีโครเมียมนะคะ ซึ่งตัดกับสีเทาดำก็ดูสวยมากๆนะคะ แล้วยิ่งกระจังหน้าตัวนี้มีสีโครเมียมนะ คู่กันแบบนี้เลย นะคะ ก็ทำให้รถเนี่ยดูหรูหรานะคันนี้ลูกค้าบอกว่าเน้นแบบคือเดี๋ยวคุณแม่กลับมาจากต่างประเทศจะมาใช้งานด้วย ไม่อยากให้ดูแบบมีสีแดงตัดนะคะคันนี้นะคะก็จะมีกล้องรอบคันค่ะที่พี่โจซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อเพิ่มควบคู่กันกับตัวจอ Android ด้านหน้าขนาด 13 นิ้วบอกเลยว่าเป็นทั้งจอ Android ด้วย แล้วก็สามารถนะเป็นจอที่ให้ความปลอดภัยเวลาเราขับขี่ได้ด้วย เพราะเราสามารถดูบันทึกย้อนหลังได้ หรือเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะเห็นกล้องรอบคันหมดเลยนะคะ และมาต่อกันเลยค่ะสำหรับด้านล่างคันนี้นะคะ พี่โจนะคะ แล้วก็ทางบ้านนะ ช่วยกันคัดสรรออกมาว่าจะใส่ชุดแต่งอะไรดี เพราะช่องน้องมิ้นเนี่ยมีชุดแต่งให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ และคันนี้ก็ได้คัดสรรออกมาแล้วพี่โจนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ได้เลือกชุดแต่งเป็นชุดแต่ง Vizion สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัดด้วยไฮไลท์สีบรอนซ์เงินนี่นะคะ ไม่เอาแดงน้องมิ้นเพราะว่าคุณแม่ใช้อยากให้แบบสวยหรูดูดีนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่คือไฟ daylight นะคะ ที่มากับชุดแต่ง Vizion สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านด้านหมดเลยมิ้นเอามือจับดู แล้วก็ตัดด้วย สีเทาดำเอ้ยสีเทาดำนะเนี่ยสีเทาดำที่เป็นเงาแบบนี้นะคะเป็นความด้านตัดเงานะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ที่เขียนว่า Vision แปะอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะก็อันนี้คือชุดแต่ง Vision นะเดี๋ยวด้านข้างน้องมิ้นพาดูอีกรอบหนึ่งค่ะมาต่อกันสำหรับด้านข้างคันนี้ค่ะก็ในรถ Xpander Cross นะคะที่มีความพิเศษของเขาก็คือจะมีซุ้มล้อเนาะแล้วก็กาบด้านข้างที่มีติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะซึ่งต่างจากรถ Xpander GT อยู่ 50,000 บาทนะคะแล้วก็ราวหลังคาด้านบนที่ Xpander Cross มีมาให้ส่วนด้านในนะคะก็จะมีในเรื่องของพวงมาลัยที่เป็นเหมือนปาเจโร่นะคะแล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะที่เป็นหน้าจอแบบ LCD เรียบร้อยแล้วแต่ภายในความกว้างช่วงล่างเท่ากันทั้งคู่แล้วนะความสูงก็เท่ากันแล้วขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าว่าชอบรถรุ่นไหนนั่นเองนะคะด้านข้างคันนี้ค่ะถ้าเป็นล้อแม็กของ Xpander Cross นะคะจะเป็นตัวล้อแม็กแบบ Limited เลยนะมีเฉพาะ Xpander Cross เท่านั้นเป็นทรงกังหันที่เป็นสี two-tone ค่ะอย่างสีโครเมียมตัดกับสีเทากันแบบนี้เลยตัวยางก็เป็นยาง Bridgestone เลยนะให้ความนุ่มหนึบลุยได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะและสำหรับด้านข้างนะคะชุดแต่งนะคะถ้าลูกค้าเลือกไฮไลท์ด้านข้างเป็นสีบรอนซ์เงิน Vision ก็จะจัดไฮไลท์ด้านข้างเป็นสีบรอนซ์เงินที่เป็นสติกเกอร์แปะให้แบบนี้นี่นะคะแล้วคู่กันกับสีเทาดำนะคะนี่คือชุดแต่งนะคะที่ใส่มาด้านข้างนะคะก็ให้ความสวยงามแบบนี้เลยนะคะโอ้เข้ากันกับกาบด้านข้างมากๆเลยนะมาต่อกันค่ะสำหรับเบ้ามือลูกค้าก็เลือกได้เลยนะน้องมิ้นมีให้เลือก5แบบแล้วตอนนี้และที่พี่โจกับที่พี่อ้อมเลือกมานะคะจะเป็น Kevlar แบบเต็มเบ้าแบบนี้เลยสวยเข้ารูปไม่ดีดไม่เด้งเลยนะจับไปกันรอยเล็บรอยนิ้วมือแล้วให้ความสวยงามด้วยนะคะกล้องรอบคันจะมีด้านหน้าเมื่อกี้เนาะที่เราเห็นแล้วก็ด้านข้างตรงหูกระจกเราจะใส่มาให้แบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับคิ้วกันศาสตร์ค่ะคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้นะบอกเลยว่ามีแค่ที่ช่องน้องมิ้นแทบจะเป็นช่องเดียวด้วยซ้ำนะคะตอนนี้ที่เป็นงานฉีดแบบนี้จับไปไม่บาดมือแล้วทรงสวยมากๆสกรีนคำว่า for Xpander สวยๆแบบนี้เลยซึ่งงานตัวนี้คืองานฉีดข้อดีคือมันจะให้ความสวยแข็งแรงและที่สำคัญคือตัวงานตัวนี้นะคะมันจะไม่ดีดไม่เด้งนะหรือใช้ไปในอนาคตอะค่ะมันจะไม่กระพือปีกนะเพราะมันไม่ใช่งานปั๊มถ้างานปั๊มมันจะบางกว่าลูกค้าแค่มาเห็นคิ้วกันศาสตร์ลูกค้าก็รู้แล้วว่าแตกต่างแน่นอนในช่องของเรานะคะมาต่อกันค่ะสำหรับฟิล์มนะคะน้องมิ้นก็ให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะยี่ห้อ American Auto Film นะคะมีลูกค้าชอบถามว่าฟิล์มที่น้องมิ้นให้เนี่ยมันเป็นฟิล์มยี่ห้ออะไรลูกค้าเลื่อนไปดูได้นะในคลิปนะน้องมิ้นมีรีวิวให้แล้วตัวนี้เป็นฟิล์มเกรดเดียวกับแบรนด์ตืดๆชื่อดังนะที่นำเข้าจากอเมริกาเลยมีการรับประกันให้ยาวนาน8 ปีเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าใช้ไปในระยะ 5-6 ปีแล้วตัวฟิล์มมันเกิดพองหรือเกิดไม่สวยเหมือนเดิมแล้วลูกค้าสามารถแจ้งเคลมได้นะเขามีโรงงานอยู่ในกรุงเทพนี่แหละขับมาให้เขาทำให้โดยที่อยู่ในระยะรับประกัน 8 ปีนะคะมาต่อกันค่ะคันนี้ราวหลังคานะคะเหมาะมากๆเลยเหมาะอะไรรู้ไหมคะบรรทุกคนให้ครบ7ที่นั่งและซื้อ Carry Boy หรือ rack หลังคามาใส่น้องมินชอบเรียกว่า Carry Boy เพราะว่าเกรดที่อยากให้ติด rack หลังคาด้านบนแนะนำเป็นแบรนด์ Carry Boy เลยขนาด 1.6 เมตรนะกำลังดีนะคะให้ความสวยงามแน่นอนแล้วก็ใช้งานได้จริงแน่นอนนะคะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะบอกเลยว่า ด้านหลังของชุดแต่ง Vision นะ ใหญ่อลังการแบบนี้เลยนี่คือตัวชุดแต่งทั้งหมดนะนี่ค่ะ ความกว้างของเขาขนาดนี้เลยแล้วดูทรงค่ะ เล่นเส้นเล่นเว้านะ แล้วเป็นท่อเหลี่ยมคู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟทับทิมนะคะ เขียนคำว่า Cross สวยๆแบบนี้เลยนะคะ และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยค่ะ นี่น้องมิ้นติดตั้งไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยปุ๊บลูกค้าก็จะได้เห็นมุมมองกล้องรอบคัน ได้เห็นเส้นกะระยะพร้อมกับมีเสียงสัญญาณเตือนเวลาใกล้ชนดังติดติดติดนะคะ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็การขับขี่ที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้น ส่วนกล้องรอบคันด้านหลังตรงนี้ก็ติดที่เดิมแบบนี้เลยนะคะทำให้ไม่ต้องไปเจาะรูเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ นี่ตัวกล้องตัวนี้น้องมิ้นรับประกันให้ยาวนานถึง 2 ปีนะคมมากๆ ยิ่งอัปเกรดจอนะ ตัวจอด้านหน้านะ บอกเลยว่าเทียบเท่า 4K มาต่อกันค่ะ ด้านในบอกเลยว่าพรม VIP ลูกค้าไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะ ย้ำไม่ต้องซื้อเลย 4-5 พันน้องมิ้นแถมฟรีให้ที่ไหนไม่แถมที่นี่แถมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าไปดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกค้าเลือกสีพรมสีเส้นด้ายเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะ วิธีการคือบีบค่ะ แล้วปล่อยอันนี้คือท้ายเดิมนะคะ สีพรมคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกมาแล้วเป็นสีดำด้ายแดงสวยๆแบบนี้เลย ซึ่งข้อดีของการปูพรม VIP แบบนี้นะคะ คือลูกค้าทำความสะอาดง่ายแน่นอนนะคะ เวลาโดนน้ำโดนอะไรก็เอาผ้าซับๆเช็ดได้เลย หรือถ้ามีฝุ่นเกาะอยู่ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดง่ายมากๆเลยนะคะ และอันนี้ไม่ใช่อะไรที่ไหนค่ะนี่น้องมิ้นแถมอีกแล้ว เปลี่ยนจาก topper ที่ปูนอนตอนนี้ไม่ให้ลูกค้านอนและให้ลูกค้าไปนั่งค่ะ เอาไปออกทริปออกแคมป์ได้เลยนี่คือเก้าอี้แคมปิ้งที่น้องมิ้นแถมฟรีให้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยแบบที่ให้โอกาสเซลล์ตัวน้อยได้ดูแลแบบนี้เนาะแล้วก็สำหรับด้านในไปดูไฮไลท์กันค่ะที่ทุกท่านรอคอยนะคะ ว่าจอ 13 นิ้วแจ่มแจ๋วแค่ไหนค่ะโอเคมาต่อกันเลยค่ะสำหรับด้านในคันนี้ลูกค้านะคะ ติดตั้ง scuff plate กันรอย 2 ชั้นเรียบร้อยนะคะ ช่วยกันรอยเวลาเราขึ้นรถได้อีก1 step นะคะ และนี่ค่ะด้านล่างตรงนี้นะคะ ไฟสองเท้าพลาดไม่ได้เลย เพราะเวลาลูกค้าเปิดประตูไฟจะติดแบบนี้ พร้อมกับพรม VIP ที่บอกนะคะ คือปูด้านหน้า แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านหลังนะ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยขึ้นมาบนรถก็สามารถถอดรองเท้า แล้วก็เอาเท้าสัมผัสได้เลยรู้สึกดีมากๆนะคะ และนี่ค่ะเราก็จะได้มาพบกับจอ 13 นิ้วที่ลูกค้ามีการอัปเกรดเพิ่มหรือซื้อเพิ่มนั่นเองนะคะ ตัวจอตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดูการบันทึกกล้อง 360 องศาเนี่ยย้อนหลังได้เลยนะคะ โดยดูผ่านตัวแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมาให้กับในจอแบบนี้นะคะ นี่ 360 วิวค่ะ นี่อุ้ย เห็นหมาด่างไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้เลยชัดแจ๋วแบบนี้เลยเห็นความคมชัดของภาพไหมคะ นี่ค่ะ เราสามารถดูได้แบบนี้เลย หรือว่าจะดูเป็นมุม 3D แบบนี้ก็ได้ แล้วก็การดูย้อนหลังง่ายมากๆค่ะ ลูกค้าจิ้มไปที่ตรงวิดีโอตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะ จะมีภาพย้อนหลังให้เห็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องไปลบเขานะ เดี๋ยวเขาก็จะไปจัดการบันทึกซ้อนทับซ้อนทับไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะ จอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยอยู่ในหน้าจอแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเลื่อนมาค่ะ แล้วหาคำว่า T-Link 5 นะคะ ก็สำหรับ T-Link 5 นะคะ พอลูกค้าเชื่อมที่มือถือนะ เชื่อมด้วย Apple CarPlay นะคะ แบบไร้สายได้เลยนี่ไม่ได้เสียบสายนะ พอเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนหน้าจอมือถือเราแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถเปิด Google Map ได้ง่ายดายแบบนี้เลยค่ะหรือจะโทรเข้าโทรออกนะคะ ก็จะขึ้นรายการโปรดแบบนี้นี่มาให้เราเห็นเลยนี่โทรหาพี่ป้อก่อน นี่โอ้โหเสียงดังฟังชัดมากนะคะ กดโทรออกได้เลยนะเดี๋ยวเราลองให้พี่ป้อรับสายแล้วพูดพี่ป้อได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหล
เหรอ ไม่
ชัดแจ๋วเลยใช่ไหมหนูอยู่กับหน้าจอ 13 นิ้ว
โอเค
โอเค รู้เรื่องวางสายค่ะ ก็กดวางสายได้เลย นี่เป็นไงคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ Apple CarPlay ก็ใช้งานง่ายแบบนี้เลย หรือถ้าลูกค้าจะใช้หน้าจอเดิมนะคะ ที่มาเป็นหน้าจอ Android แบบนี้ ลูกค้าสามารถเปิดแยกได้ 2 หน้าจอนะอย่างเช่นอันนี้น้องมิ้นจะเปิด YouTube นะคะ นี่เปิด YouTube 1 หน้าจอนะคะ แบบนี้ปั๊บดูน้องพึ่งหน่อยละกันโอเคเห็นไหมคะภาพคมมากลูกค้า ถ้าเราจะดูหน้าจอต่อไปนะคะ ที่เป็นอีกหน้าจอหนึ่งเนาะเราจะย่อเก็บแล้วก็จิ้มค้างแบบนี้ค่ะแล้วก็เลือกลากมานะคะหนึ่งหน้าจอพร้อมกับอีกหน้าจอหนึ่งเราจะเปิดดูอะไรก็ได้นะคะ ส่วนมากแล้วลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะใช้เป็นแบบ Google Map เนาะเราก็หา Google Map ก่อน Map ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็หน้าจอหนึ่งฟังเพลง หน้าจอหนึ่งนะคะ ก็ดู Google Map แบบนี้เลย ใช้งานง่ายมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูคลิปรีวิวการใช้งานแบบจัดเต็มนะคะ ไปดูในคลิปพี่ป้อได้เลย ตอนนี้ร้อนมากเหงื่อแตกเลยนะคะ แล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะ ให้ความกว้างขวางแบบนี้นะคะ เบาะก็กันความร้อนได้นะ เดินได้จริงนะ นี่คือ Xpander Cross สี control จะเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่สีน้ำตาลนะคะ จะออกเป็นดำนะคะดำแบบดำเทาๆนะคะ แล้วเดินได้จริงแบบนี้นะ รวมถึงตัวเบาะด้วยนะคะ น้องมิ้นไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าไม่ได้ถอดผ้าคลุมออกให้ลูกค้านะคะ ส่วนมากจะถอดพร้อมลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ด้านในกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องมิ้นพาไปสรุปด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าโดยรวมแล้วลูกค้าแต่งแบบใช้งานง่ายมากๆนะ การตกแต่งก็คือสวยหรูดูแพงนะคะ พร้อมกับตัวจอ Android ที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็มีกล้องรอบคันที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าแต่งจบครบที่เดียวค่ะ แล้วก็เวลาถามอะไรน้องมิ้นก็สามารถให้ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่โชว์รูมของเราค่ะ มียอดขายเจ้ารถ Xpander เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และน้องมิ้นก็เป็น top นะคะ ต้นๆเลยนะ ที่ได้ขายเจ้ารถคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกค้าซื้อรถกับเซลล์มิ้นบอกเลยว่าไว้ใจได้เลยค่ะ เพราะน้องมิ้นคัดเกรดมาให้อย่างดีแน่นอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดใด 77 จังหวัดเรายินดีดูแลค่ะ ลูกค้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ มุกดาหารน้องมิ้นก็ไปส่งมาแล้ว ภาคเหนือ น้องมินก็มีลูกค้ามารับแล้ว ภาคใต้ลูกค้าก็บินตรงมาถึงนี่ก็มีภาคอีสานไม่ต้องพูดถึงค่ะว้าวได้เป็นตอยหอยเลยจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บอกเลยจะซื้อรถทั้งทีนะ ต้องซื้อกับเซลล์ที่มีความชำนาญการความเชี่ยวชาญนะ เราจะได้สบายใจและอุ่นใจเวลาที่เราอยากรู้อะไรอยากได้ข้อมูลตรงไหนนะคะ ไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอน ไปดีกว่าค่ะ วันนี้น้องมิ้นไปพร้อมกับรถสวยๆของพี่โจคันนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากไปดูบรรยากาศการรับรถนะคะ ก็ไปดูใน TikTok ของเซลล์มิ้นได้นะคะ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.